Check your email now to confirm your free sounds download.
สวัสดีครับน้องๆชาวเด็กดี .com ครับวันนี้พี่ลาเต้มีคำตอบนะครับสำหรับเรื่องที่น้องๆหลายคนอยากรู้นั่นก็คือการสอบ GAT PAT นั้นเวลาเราจะเอาคะแนนไปยื่น แอดมิชชั่น กลางนะครับเขาจะใช้คะแนน GAT PAT แบบที่เป็นคะแนนดิบหรือว่าคะแนนมาตรฐานนี่ถ้าสมมุติว่าได้ดูในกระดาษที่เขารายงานผลมานะครับก็จะมีอยู่2ช่องก็คือช่องคะแนน ดิบนะฮะก็ได้แค่ไหนก็แค่นั้นเลยกับช่องคะแนนมาตรฐานซึ่งเขาก็จะทำเป็นข้อมูลสถิติมาให้อันนี้เป็นเรื่องที่น้องๆหลายคนสงสัยแล้วก็อยากรู้วันนี้พี่ลาเต้ไปถามท่านอาจารย์อุทุมพรจามรมานมาให้ครับแล้วก็ท่านก็ตอบมาเกี่ยวกับเรื่องนี้ดังนี้ครับ การนำคะแนนไปยื่นแอดมิชชั่นเข้ามหาลัยน้องๆสงสัยว่ารุ่น53เนี่ยครับแล้วก็รุ่นต่อๆไปเนี่ยคะแนนที่ใช้เนี่ยจะเป็นคะแนนดิบหรือว่าคะแนนมาตรฐานครับ
พูดถึง admission กลาง
ครับ
นะฮะตกลงกันไว้แล้วเดี๋ยวจะเข้าวันที่ 31 ตุลาคมในที่ประชุมทปออันนั้นคือการตัดสินสุดท้าย
ครับ ครับ
แต่จากกลุ่มของฟอรัมเนี่ยเสนอเข้าไปเป็นกลุ่มคณะทำงานเนี่ยเสนอเข้าไปว่าในปี
อืม ครับ
53 เนี่ย น่าจะเป็นคะแนนดิบก่อน
อืม
นะเนื่องจากความไม่พร้อมในหลายเรื่อง
ครับ
คือจะทำคะแนนดิบหรือคะแนนมาตรฐานต้องอธิบายให้เด็กเข้าใจ
ครับ ครับ
เพราะในบางครั้งคะแนนดิบสูงคะแนนมาตรฐานต่ำใช่ไหมฮะ
อืม ครับ
คะแนนมาตรฐานมันมาจากค่าเฉลี่ยตรงของกลุ่มที่สอบ
อืม ครับ
บวกกับค่า SD
อืม
ถ้ากลุ่มเนี่ยคะแนนสูงและกระจุก
อืม
ค่า T จะแบบหนึ่งค่าคะแนนมาตรฐานจะแบบหนึ่ง
ครับ
ถ้าสมมติกลุ่มเนี่ยกระจายมากเลย
อืม
นะคือค่าต่ำสุดสูงสุดจะกระจายมากเนี่ย คะแนนมาตรฐานก็จะเปลี่ยน
อืมสรุปแนวโน้มก็คือปี53 ปีนี้ก็
เพราะฉะนั้น ปี 53 ใช้คะแนนดิบ
คะแนนดิบ
ในการพิจารณาเลือกคะแนนที่สูงสุด ทีนี้ใน admission เนี่ยน้องเขาจะยื่นอันไหนไม่ได้สำคัญหรอก
ครับ ครับ
เพราะว่า ระบบของสทศเนี่ยจะทำส่งคะแนนคือเราจะให้คะแนนทุกอย่างที่เขาสอบ
อืม ครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็วางระบบให้ที่ประชุมให้ทปอเพราะตอนนี้สมาคมทปอเนี่ยเป็นคนทำเรื่อง admission
ครับ
เขาก็ต้องเขียนโปรแกรมดึงคะแนนสูงสุดไป
อืม
เพราะฉะนั้นสทศไม่ได้ทำคะแนนสูงสุดให้ในความหมายนี้นะฮะก็คือถ้า
อืม ครับ
admission กลางนะเราให้คะแนนทุกอย่างที่น้องสอบ5 ครั้งเราก็ให้5ค่า
อืม อืม ครับ
ทางนั้นเขาเป็นคนดึง
อืม
เขาก็ต้องใช้โปรแกรมที่จะดึงคะแนนสูงสุดไปใช้ และถ้าดึงคะแนนอะไรคะแนนดิบแต่ถ้าเป็นรับตรง
อืม ครับ
ได้คุยกันเมื่อ2วันว่าเขาอยากให้เราทำโปรแกรมคะแนนสูงสุดให้ด้วย
ครับ
ซึ่งเราก็บอกว่าได้เดี๋ยวทำโปรแกรมคะแนนสูงสุดให้เขาก็ดึงไปใช้
อืม อืม อืม
admission ตรงหรือรับตรงโควต้าพิเศษเนี่ยมหาวิทยาลัยเนี่ยจะเป็นคนดึงคะแนนจากเรา
ครับ อืม
ไปเอง
อืม
นะฮะเรามีระบบให้ แล้วเราก็ให้ค่าทั้งหลายของเด็ก จะเป็นเท่าไหร่ก็ตามรวมทั้งคะแนนมาตรฐานด้วย
ครับซึ่งแต่ละมหาลัยเนี่ยจะเป็นคะแนนดิบหรือคะแนนมาตรฐานนี้ก็แล้วแต่สถาบันนั้น
ที่เหลือก็จะ ขึ้นอยู่กับ ใช่
ครับผม คือรุ่นอื่นๆรุ่นถัดจากนี้ไปจะเป็นคะแนนมาตรฐานแต่รุ่นนี้ต้องใช้คะแนนดิบอะไรเงี้ยมันจะดูเกิดความไม่ยุติธรรมอะไรหรือเปล่าครับอาจารย์
คือถ้าเป็นรุ่นเดียวแล้วเข้าแล้วเข้าเลยไม่ได้มาเป็นซิ่วเนี่ยก็ไม่น่าเป็นไร
ครับ ครับ ครับเพราะว่าน้องๆอย่างสอบ3ครั้งอะไรเงี้ยถ้าเป็นคะแนนดิบก็คงเหวี่ยงพอสมควรเพราะว่า
ถูกไหมฮะ
ข้อสอบก็มีความยากง่ายต่างกันอย่างเงี้ยครับน้องก็เลยอาจจะ ดูถึงความไม่ยุติธรรมหรือเปล่าสำหรับถ้าเทียบกับรุ่นอื่นๆแล้วก็ทั้งถ้าเทียบกับการสอบในแต่ละครั้งด้วยแล้วก็แถมยังมาใช้คะแนนดิบด้วยอะครับอาจารย์
คือที่ผ่านมา entrance ที่ผ่านมาตลอดเนี่ยสอบ2ครั้งนะฮะ
ครับ
ก็ใช้คะแนนดิบ ใช่ไหมเช่นกันเพราะฉะนั้นก็จะเหวี่ยงถ้าจะถามว่า3เหวี่ยงไหมเหวี่ยง2เหวี่ยงไหม2มันก็ต้องเหวี่ยง
อืม
ถ้าจะไม่ให้เหวี่ยงก็ครั้งเดียว
อืม
เพราะที่มา entrance มาเนี่ยไม่ได้ใช้คะแนนมาตรฐาน
ครับ
ใช้คะแนนดิบมาตลอด
อืม
แต่ไม่ได้มีคำถามนี้
อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับผมอืม
เรียนเข้าใจว่าโลกเปลี่ยนนะเด็กๆก็เก่งมากขึ้นเข้าใจคิด
อืม เอาละครับน้องๆได้รับคำตอบที่ชัดเจนกันแล้วนะครับก็สรุปกันอีกทีนะครับสำหรับน้องๆม.6 ปีนี้ก็เวลาเอาคะแนน GAT PAT ไปยื่นแอดมิชชั่นกลางนะครับก็ยังจะเป็นคะแนนดิบนะฮะส่วนน้องๆปี 54 หรือว่าน้องๆม.5 ม.4 เป็นต้นไปเนี่ยก็จะปรับเปลี่ยนมาเป็นคะแนนมาตรฐานนะครับยังไงได้ทราบข้อมูลตรงนี้แล้วก็ยังไงขอให้เตรียมตัวกันนะครับแล้วก็เอาใจช่วยน้องๆทุกคนครับสู้ๆครับ
ใครกันหนอกลับบ้านมาอ่านหนังสือ ใครกันหนอยังไปเตะบอลทุกเย็น ใครกันหนออ่านกราฟพาราโบลาไม่เป็น ใครกันหนอแอบเล่นเกมออนไลน์